สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยครูแม็ก นายเจษฎากรอลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ ครูจะมาสอนเรื่องศัพท์สังคีตนะครับ ศัพท์สังคีตเป็นศัพท์เฉพาะในวงการดนตรีนะครับ เพื่อใช้ในการสื่อสาร ให้เข้าใจตรงกันว่าเมื่อได้ยินหรือเห็นศัพท์สังคีต เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงอะไร หรือให้ปฏิบัติอย่างไร ศัพท์สังคีตนะครับ มีใช้ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง ศัพท์สังคีตดนตรีไทย ศัพท์สังคีตดนตรีไทยส่วนมากมีความหมายเกี่ยวกับวิธีการบรรเลงของดนตรีไทย และการขับร้องเพลงไทย ซึ่งให้นักดนตรีหรือผู้ขับร้องจะต้องเรียนรู้ศัพท์สังคีตต่างๆ เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงอะไร และจะต้องปฏิบัติอย่างไร ในบทเรียนนี้ได้นำเสนอศัพท์สังคีตดนตรีไทยที่นักดนตรีมักใช้อยู่เสมอ ดังนี้นะครับ กลอ เป็นวิธีการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทตีดำเนินทำนอง โดยมักจะเป็นระนาดเอก โดยตีสลับกันถี่ๆ เป็นการรัวเสียงเดียวกัน วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กวาด เป็นวิธีการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีดำเนินทำนอง เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก เป็นต้น โดยใช้หัวไม้ตีลากไปบนเครื่องดนตรีโดยเร็ว เพื่อให้เกิดเสียงต่อเนื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ขับ เป็นการเปล่งเสียงออกมา เพื่อนำเสนอเรื่องราวด้วยทำนองที่ไม่ซับซ้อน เช่น ขับเสภา ขับกล่อม เป็นต้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
พระสังรวมจิตคิดถึงแม่ จิตแน่วแน่ชนนีอยู่ที่ ไหน จากระลึกนึกถึง มารดาไป ขอจงได้สมหวัง ดังเคย มา
เดี่ยว เป็นการบรรเลงเครื่องดนตรีด้วยเพลงที่แต่งขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อแสดงความสามารถของนักดนตรี โดยใช้เครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง เช่น ระนาด ฆ้องวง เป็นต้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
หนักแน่นไร้ที่ติ
ไม่มีใครตีได้ดุอย่างนี้แน่
ทางระนาดอะไรของมันวะเนี่ย อัศจรรย์เหลือเกิน
เอื้อน หนึ่ง เป็นวิธีขับร้องโดยเปล่งเสียงเป็นทำนองดนตรีระหว่างคำร้อง สอง เป็นวิธีการบรรเลงเครื่องดนตรีโดยทำเสียงดนตรีให้ลื่นไหลติดต่อกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
เ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับศัพท์สังคีตของดนตรีไทย ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่องศัพท์สังคีตของดนตรีสากลนะครับ ศัพท์สังคีตดนตรีสากลมีใช้กันมากมายและหลากหลาย จึงแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ โดยส่วนมากมักเป็นคำที่มาจากภาษาอิตาลี และใช้บันทึกไว้เหนือโน้ตตอนใดตอนหนึ่ง หรือตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อบอกความหมายหรือให้นักดนตรีหรือผู้ขับร้องปฏิบัติตามศัพท์สังคีต ศัพท์สังคีตดนตรีสากลพื้นฐานที่ควรรู้มีดังนี้นะครับ ศัพท์สังคีตที่ใช้แสดงความช้าหรือเร็วของจังหวะเพลงนะครับ คำที่หนึ่ง นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะครับ L A R G A M E N T E อ่านว่า ลากาเมนเต้ หมายถึงช้านะครับ คำที่สอง A L L E G R E T T O อ่านว่า Allegretto หมายถึงค่อนข้างเร็วนะครับ ต่อไปนะครับ ศัพท์สังคีตที่ใช้แสดงความดังหรือเบาของเสียงนะครับ คำที่หนึ่ง F O R T E อ่านว่า forte หมายถึงดัง คำที่สองนะครับ P I A N O อ่านว่า เปียโน หมายถึงเบานะครับ ต่อไปเลยนะครับนักเรียน ศัพท์สังคีตที่ใช้แสดงความรู้สึก คำที่หนึ่งนะครับ A M O R O S O อ่านว่า Amoroso หมายถึงหวานซึ้งนะครับ คำที่สองนะครับ V I V A C E อ่านว่า Vivace หมายถึงอย่างมีชีวิตชีวานะครับ โอเคครับนักเรียน มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ศัพท์สังคีตทั่วไปที่ใช้กับดนตรีนะครับ คำที่หนึ่ง I N T R O D U C T I O N อ่านว่า introduction หมายถึงตอนนำหรือท่อนนำของเพลงนั่นเอง คำที่สองนะครับ S O L O อ่านว่า solo หมายถึงแสดงเดี่ยวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เรื่องศัพท์สังคีตของดนตรีไทยและของดนตรีสากล นักดนตรีนะครับ หรือผู้ขับร้องเพลง ควรเรียนรู้ศัพท์สังคีตนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าศัพท์สังคีตนั้น หมายความว่าอย่างไร จะต้องปฏิบัติอย่างไร โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนนะครับ เอาสมุดขึ้นมานะครับ แล้วเขียนวันที่ลงไปนะครับ เดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์และตอบคำถามนะครับ มีทั้งหมดห้าข้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ